ยิ้มสู้กับทุกอย่างที่เป็นความจริง แม้ต้องสู้กับทุกสิ่งอยู่เพียงลำพัง คำนี้พอฟังแล้วก็ได้พลังดีจริงๆนะโยม ทุกอย่างล้วนเป็นความจริง อะไรที่เราอยากได้แต่ไม่ได้สมดังใจก็เป็นความจริง เมื่อเราไม่ได้สร้างเหตุปัจจัยที่จะได้อยากได้ก็คงจะไม่ได้สมดังใจได้ไวนัก บางอย่างที่เราไม่ได้อยากได้ แต่ก็ได้มาเป็นสมบัติต้องมานอนกอดสิ่งที่เกลียด ก็เรียกว่า ก็เป็นเหตุที่เราสร้างไว้พยายามสลัดเท่าไหร่ก็ไม่หลุดไปเสียที ก็เป็นความจริง หลายคนที่เข้าใจสัจจะความจริงในข้อนี้แล้วว่า ต้องยิ้มสู้กับความจริงแม้ต้องสู้กับทุกสิ่งอยู่เพียงลำพัง เพียงลำพังจริงๆ เจ็บป่วยด้วยโรคภัยไข้เจ็บพิกลพิการตามโรงพยาบาลเต็มไปหมดก็เจ็บอยู่เพียงลำพัง ต่อให้ลูกหลานเต็มบ้านเต็มเมืองกองเงินกองทองเต็มบ้านเต็มช่อง แต่ก็หาหมอดีๆรักษาให้หายไม่ได้ หายก็ไม่หายตายก็ไม่ตาย ทุกข์ทรมานอยู่อย่างนั้นแต่เขาก็ยังยิ้มได้กับความจริงที่เข้าใจได้ว่า พยายามเต็มที่แล้ว แต่ก็ยังป่วยไข้และยังทุกข์ทรมานต่อไปแต่ก็ยังยิ้มได้ว่านี่แหละมันเป็นความจริงที่ฉันได้สร้างเหตุปัจจัยไว้เอง วันนี้หลายคนที่สู้กับความทุกข์อยู่เพียงลำพังหาเงินอยู่เพียงลำพังต้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้องอีกหลายปากหลายท้อง ก็ยิ้มสู้อย่างคนมีพลังด้วยการเข้าใจว่านี่แหละคือความจริง มันก็มีมามีไปอยากได้แต่ไม่ได้ไม่อยากได้แต่ก็ได้เป็นธรรมดาอย่างนี้อยู่ร่ำไป เมื่อชีวิตยังวนเวียนว่ายในสังสารวัฏก็ต้องเจอแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกไม่จบไม่สิ้น ตราบใดที่ทำความเข้าใจและฝึกจิตให้ปล่อยวางเสียได้ จนมีความหนาแน่นเข้มข้นมากพอ จนจิตเข้าใจสัจจะความจริงและสลัดความยึดมั่นทั้งหลายทั้งปวงได้ วันนั้น คือวันที่จบสิ้นเสียทีกับการเวียนกลับมาเกิดในโลกนี้ ที่มันแสนจะวุ่นวาย ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ ปีใหม่ หลายคนที่กำลังยิ้มสู้กับความจริง แม้จะสู้กับทุกสิ่ง อยู่เพียงลำพัง